ครับเบาได้ไม่สูงนะครับ องศาเป็นร่อง ครับเปิดกันไปครับ ทางซ้ายดำ ขอติดของไฟขอสารเด้อระวังนี่จัดการเลย
อ่าพอแล้วเพราะว่า นครหนองไฮมาแล้วคุณทรัพย์ตรงที่เรียกแล้ว อ่าคุณทรัพย์ตรงที่เรียกออกมาเลยครับออกมาเลยครับคุณทรัพย์
ฝั่งอยู่ฝั่งซ้ายของขาวไล่
หาหาหาได้หมดแล้ว
ครับกำลังได้ร้อยสี่สิบห้านะครับ ครับสรุปแพ้นะครับ ครับคุยบางไม้เลยนะครับจากนั้นก็คือกิน ครับอยู่ในน้ำเงิน เริ่มแมบเริ่มแมบขึ้น มารถมันมาหาขาวก่อนหน่อยๆรออยู่เลย ใช่เด้อ คุณจะเนี่ยว่าไปมันตะไคร้กับตะไคร้ขาคุณคุณเนาะ ครับกำลังได้สองร้อย ครับที่นี่เส้นนี้ ก่อนหน่อยๆบางๆครับเขียนมาทางทางขวาทางขวานะครับ แค่นะครับเอาไปซอยให้สนามต่อไปครับ มันที่เส้นน้อยๆเส้นตรงกลางครับ หรือ หาบ้างนะครับ
อ่าประชาสัมพันธ์ประชา พี่น้อง ครับมือนี้ชุดน้องพูดว่าให้มีการเรียไล่ ผู้นำนะครับเด้อผู้ตกทองผู้ ตีขวดแก้วมาขอเงินน่ะมันหลายเหลือเกิน เขามันบมวนนะครับที่นี่ก็อย่างนี้ก็บมวน รู้นะ ต่างคนต่างมาหาเงินนำกันอะไรผู้เจ้าก็มาหาแบบนั้นมันก็คือหรอก เยอะเหลือเกิน ไม่จ้างแพงมาถมมันพูดจ้างสามหมื่น นะครับ กับหมอลำหนึ่งคณะนี้จะเป็นหมอลำไง นะครับเรื่องเอาฝากนะครับพี่น้องก็ต้องใส่ให้นะครับนอกจากเป็นของแก่บ้านของผู้คน หยุดนะ ขอบคุณครับผม
ตัวที่ไฟทั้ง โมบังนะครับตอนนี้
การเสียงเด้อ โดยเปิดเสียง บูชานะครับ ผู้ประมาณ อย่าครับมาสั่ง อ่าแค่จะมา ลูกพี่ มาหาเขากันแล้วลูกพี่ จะดึงไทย สองวันเป็นหมด ไทยสองวันวิมล บุญทรัพย์บุญทรัพย์เคลื่อนเลยครับบุญทรัพย์ ตึงจ่าตึงตัวเป็นอะไรบุญทรัพย์เนี่ย ว่าซื้อมาสามพันว่าซื้อมา อาพี่น้องผู้ใดเห็นเป็นตายเมียมาเอาเด้อ ดีทองสีน้ำตาล สายตาเนี่ยแหละคือแว่นนั้นโอ้โหละ แม่มาเปิดเบิ่งแล้ว มาเอาเด้อจะมา จะว่าต้องรอดหาไม่ได้รีบวันเห็นบ่
จับจับโบอยู่เออ จับจับโบอยู่เนี่ย ครับ ตาแล้ว ผักป่าไข่ แล้วก็เป็น หนึ่งในร้อย ไส้ทอง ไข่สีทองดิวเทวดาเพชรสีทองนะครับครั้งนี้นะครับ กับปีเชิญ สามสิบห้าจุดสิบห้า ตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานนครหนองไฮ จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปไป ดันไป อย่าหยุด ดันไป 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 ที่ นี่เลย การเดินทางดีครับ เย่ ที่หาออกได้เด้อนะครับกำจับทุกฝั่งเด้อค่อยดัน
กำกับ
ลากไปลากไป ลาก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  สามสิบเจ็ด สี่สิบสอง ก็เป็นของไฟสีตัวเนี้ยนะครับ ฟัง ฟังโตได้แต่มาตั้งบนเด้อเป่า หางที่ด้านขวาหัวด้านซ้าย ฝังโตเต็มล่ำไม่ขาวคุมเลยได้ยังไงเนี่ย บอสีเอาหางมาด้านซ้ายเอาหัวมาด้านขวา เบา นครหนองไฮ
ของแท้ของแท้
ดูกันไปเรื่อยๆ ทิศทางจะ ถือว่าดีนะครับ
มันไม่ได้เจ็ดสาว
เราต้องติดตามด้วยนางก้อยจอยวันนี้ร้อยห้าสิบบาท โยกคอยเริ่มมีขยับโยกขยับวนนะครับ เบา
เบาคนไปเรื่อย
ไป สองร้อยแปดสิบผ่านไป ครับรอนิ่มของขาวบางมาตลอดนะครับขาวบางไล่ทีมาตลอด สามร้อยผ่านไป ครับนี่บานเหลื่อมเนี่ยน้องต้องไปนะครับ นี่บานเหลื่อมโยนะครับมันรอใต้ว่าจุดที่มัน กำลังที่เขาเป็นพื้นที่มันขาวนี่มันเป็น
ผ่านราคาสร้างอยู่
ครับก้อนที่มัน ห้าคะแนน